สวัสดีค่ะ รีวิวสินค้าของร้านออโต้บายวันนี้นะคะ จะเป็นชุด ถาดแร็คบนหลังคานะคะ ถาดแร็คสำหรับวางสัมภาระบนหลังคานะคะ ที่ร้านมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายขนาดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามที่ช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ ที่ร้านจะมีบริการชุดขาจับสำหรับรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ ทั้งแบบที่มีราวหลังคามาแล้วและไม่มีราวหลังคาค่ะ เรามีไซส์ถาดแร็คความยาวแตกต่างกันตั้งแต่ 1 เมตร 1.2 เมตร และ 1.5 เมตรค่ะ ถาดแร็คของเราจะมีหลายรูปแบบนะคะ และมีสีอลูมิเนียมเงินและสีดำค่ะ สามารถติดได้ทั้งรถเก๋งรถกระบะ และรถแวนรถ SUV นะคะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่มาอุดหนุนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรานะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวสินค้าใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ